สวัสดีค่ะ Taam Maa GER กับตามอีกแล้วนะคะ วันนี้ตามจะพาเที่ยว Weihnachtsmarkt ที่ Düsseldorf ค่ะ ที่นี่เขามีจุดเช็คอินทั้งหมด 9-10 จุดนะคะ วันนี้เราพามาได้แค่ 6 จุดเท่านั้น เริ่มแรกที่ Altstadtmarkt ที่ถนน Flingerstraße สิ่งแรกที่คุณจะเห็นนะคะ คือสิ่งก่อสร้างที่มีใบพัดหมุนอยู่ข้างบน และมีตัวการ์ตูน ต่อมาก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหาร มันจะมีคละกันทั่วไปทั้งถนนทั้งเส้นนี้ค่ะ โดยมากคนจะเข้ามาซื้อขนมของกินมากเยอะมากนะคะ แล้วก็พวกร้านเครื่องดื่ม เช่น Glühwein ก็จะมีคนเยอะเหมือนกัน ส่วนนี้คือถังขยะนะคะ น่ารักมากเลย ของกินอีกอย่างที่ไม่ควรพลาดก็คือถั่วอบต่างๆ ซึ่งจะเคลือบน้ำตาล เคลือบคาราเมลนะคะ หรือของตกแต่งช่วงคริสต์มาสก็จะมีแบบรูปแบบนี้ หรือจะเป็นแบบโคมไฟเรืองแสงสวยๆทำด้วยมือแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นของเล่นที่เป็นแบบสไตล์ดีบุก อันนี้ก็จะเห็นได้น้อยหน่อยนะคะ หายากแล้วค่ะในปัจจุบันนี้ อันนี้จะเป็นของเล่นสไตล์แบบเยอรมันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นของประดับจิ๋วๆที่ทำด้วยมือสวยมากค่ะ และนี่ค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย มาโรเนนหรือเก่าลัดนะคะ ดิฉันชอบมากคุณและร้านนี้ทุกอย่างทำด้วยมือ ละเอียดมากค่ะ คนขายเขาจะบีบเกาลัดว่ามันสุกได้ที่หรือยัง 5 ยูโร 15 ชิ้นนะคะ Eierpunsch นะคะ ก็คล้ายๆกับเหล้าพันแต่ใส่ liqueur ที่เป็น Eier ลงไป แล้วก็ Bratwurst ค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต่อมาก็เป็นจุดที่ 2 ก็คือ Handwerkermarkt อันนี้ก็จะเป็นตรงลานหน้า Rathaus ของ Düsseldorf คนเยอะมากค่ะ แต่ว่าก็ได้เห็นขนมแปลกๆ เช่น Kartoffelpuffer ก็คือมันฝรั่งทอดชุบน้ำมันค่ะ มันมากจะบอกให้เลยนะคะ แต่ก็เป็นของขึ้นชื่อในช่วงเทศกาลนี้และนี่ค่ะ ที่บีบมายองเนส ชอบมากเลยคุณ มันเหมือนที่บีบนมวัวเลยอะ โอ้เจ๋ง และอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาจะเป็น handmade จริงๆค่ะ ละเอียด อันนี้เครื่องดื่มที่หากินยากนะคะ Feuerzangenbowle อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือน punch ค่ะ แล้วข้างบนที่เป็นเปลวไฟนั่นคือน้ำตาลเนี่ยค่ะ วงกลมไว้คือน้ำตาลเขาก็จะเผาจุดพอมันละลายมันก็ลงไปพร้อมกับ punch คุณก็ดื่มได้ อันนี้คือต้นคริสต์มาสประจำนะคะ ประจำของที่นี่นะคะ Düsseldorf และนี่ค่ะซาลามี่หลากหลายรสชาติหลายๆนาชนิด สุดยอด ร้านนี้คนขายก็เด็ดนะคะ อุ๊ยไม่ใช่สิคะถั่วค่ะ ถั่วเด็ดค่ะ ถั่วมีหลากหลายมากค่ะคุณ จุดเช็คอินที่ 3 นะคะ ก็คือชิงช้าสวรรค์ค่ะ ที่ Düsseldorf เนี่ยชิงช้าสวรรค์จะใหญ่นะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็นธีมหลักของที่นี่เลย ดีงามนะคะ มาที่นี่ต้องขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่นี่เลยค่ะ ตามมีคลิปแยกไว้นะคะ เพราะได้ขึ้นชิงช้านี้ไปแล้ว แล้วต่อมาก็เป็นลานไอซ์สเก็ตค่ะ ที่นี่ก็คือลานไอซ์สเก็ตหรือดิสโกเทคดิฉันก็ไม่มั่นใจแต่เปิดเพลงได้มัน มันมากค่ะคุณนะคะ ก็จะมีร้านขนมมีร้านอาหาร มีผู้คนเดินไปมาดูไม่ได้แบบหนาแน่นเนาะ ต่อมาก็คือ Königsallee ค่ะ อันนี้ก็กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมากคุณแบบเขาจะแบบบูธไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีคนมาเดินเที่ยวนะคะ มาเดินดื่ม Glühwein กัน เป็นจุดเดียวที่เปิดเพลงได้เข้าธีมคริสต์มาสมากค่ะ จุดเช็คอินสุดท้ายคือ Little Dome นะคะ ตอนนี้ตามขอลาไปก่อนค่ะ